จันหอมนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องราวของ GDP ภาคการเกษตรไตรมาสสามพูดคุยกับคุณตาปีวัชรางกูรผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณตาปีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์และผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับ ครับเหมือนเดิมนะฮะต้องขอเป็นความรู้ก่อน GDP ภาคการเกษตรนี่คืออะไรฮะคุณตาปีฮะ
ค่ะ GDP ภาคเกษตรก็คือเป็นตัวชี้วัดผลการพัฒนาภาคเกษตรในในภาพรวมอะค่ะ
ครับ
ซึ่งในการคำนวณตัว GDP ภาคเกษตรเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากตัวปริมาณผลผลิตนะคะ
ฮะ
ราคาที่เกษตรกรขายได้ แล้วก็พวกต้นทุนขั้นกลางก็คือพวกปัจจัยการผลิตทั้งหมด ค่าพันธุ์ ค่าปุ๋ย
ครับ
ค่าสารปราบศัตรูพืชทุกอย่างยกเว้นค่าจ้างแรงงานค่ะ นี่ก็จะเป็น
โอ้โห
concept ในการคำนวณตัว GDP ภาคเกษตรค่ะ
โอ้โหเยอะมากนะครับตัวแปร <laughs> ครับแล้วอย่างนี้ต้องต้องแยกไปตามชนิดหรือว่าประเภทของผลิตภัณฑ์ด้วยไหมฮะยังไงฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในในองค์ประกอบของ GDP ภาคเกษตรเนี่ยก็จะประกอบด้วย ห้า สาขาการผลิตหลักด้วยกันค่ะมีสาขาพืช
ครับ
ปศุสัตว์ ประมงบริการทางการเกษตร แล้วก็สาขาป่าไม้ ซึ่งสาขาการผลิตหลักที่มีสัดส่วนมากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นสาขาพืชนะคะ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
พืช สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะอ่าเพราะฉะนั้นเรา
เจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบเลยนะฮะอ๋อนี่คือพืชทุกชนิดแล้วก็ต้องลงไปในรายละเอียดอีกว่าพืชชนิดไหนบ้างพืชการค้าพืชอะไรพวกนี้มาฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าถ้าในสาขาพืชตัวหลักๆเลยที่มีมูลค่าเยอะสองตัวแรกก็จะเป็นข้าวกับยางพาราค่ะ
โอ้ ครับครับ
ค่ะ
ครับจะลองไล่เรียงดูแต่ละชนิดเลยไหมฮะคุณปาปีฮะ
ขอขออนุญาตพูดถึงไอ้ตัวอ่าค่ะ
หรือเอาภาพรวมก็ได้ฮะเชิญฮะ
ตัวภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในในไตรมาสที่สามก่อนนะคะ อย่างที่
ครับ
คุณพีรพัฒน์กล่าวไปแล้วค่ะ ในไตรมาสที่สามเนี่ย ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยก็ได้ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า นะคะก็เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองห้าหกห้า ซึ่งการเติบโตในไตรมาสที่สามเนี่ยก็มีอัตราการเติบโตที่เท่ากับไตรมาสที่สองที่ผ่านมานะคะขยายตัวร้อยละ
ครับ
ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีนี้ถือว่า
อืม
เป็นการเติบโตที่ชะลอตัวลงค่อนข้างมาก เพราะว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยขยายตัวสูงถึงร้อยละ หกจุดสอง ค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงปลายปีที่แล้วมีน้ำต้นทุนอยู่เยอะนะคะก็เป็นผลดี
ครับ
แต่ว่าพอมาในช่วง ในปี สองห้าหกหก อะค่ะ ปริมาณน้ำฝนกลับมีแนวโน้มลดลงตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็น้อยกว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็สภาพอากาศทั่วประเทศเนี่ยค่อนข้างแปรปรวน มีทั้งเรื่องฝนทิ้งช่วง อากาศร้อนจัดแห้งแล้งนะคะ แล้วก็ในช่วงปลายไตรมาสสามเนี่ยหลายพื้นที่ประสบปัญหาในเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงก็ทำให้ผลผลิตพืชบางส่วนได้รับความเสียหายนะคะแล้วก็
ครับ
ราคาปัจจัยการผลิตที่สำคัญทั้งปุ๋ยเคมีน้ำมันเชื้อเพลิงวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็ยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ก็ทำให้ภาพรวมในไตรมาสที่สามขยายตัวได้ไม่มากนักนะคะ
อืม
ทีนี้ไปดูในส่วนของรายสาขาการผลิตและก็สินค้าที่สำคัญในแต่ละสาขานะคะ
ครับ
เริ่มจากสาขาพืชค่ะหดตัวร้อยละ ศู ศูนย์จุดห้า นะคะ เนื่องจากว่าปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ และก็แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ มีช่วงอากาศร้อนที่ยาวนานตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ แล้วก็ฝนทิ้งช่วงก็ส่งผลกระทบต่อการเติบโตของพืชหลายชนิดนะคะ โดยพืชที่มีผลผลิตลดลงก็จะเป็นข้าวนาปีค่ะ ลดลงในทุกภูมิภาคนะคะ เนื่องจากว่าเกิดปัญหาฝนทิ้งช่วงนะคะ ทำให้ผลผลิตต่อไร่ลดลง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ลดลงค่ะ เนื่องจากว่าเกษตรกรบางส่วนลดเนื้อที่ปลูกในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะคะจาก
อืม ครับ
ต้นทุนการผลิตที่สูงทั้งค่าปุ๋ย ค่ายาปราบศัตรูพืช ค่าเมล็ดพันธุ์ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นที่ให้ผลตอบแทนดีกว่า เช่นอ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง แล้วก็พืชผัก มันสำปะหลังก็ลดลงค่ะ เนื่องจากว่าเนื้อที่เก็บเกี่ยวบางส่วนในภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคอีสานนะคะ ลดลงจากปัญหาฝนตกหนักและอุทกภัยตั้งแต่ช่วงกันยายนตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ทำให้พื้นที่ปลูกในขณะนั้นเนี่ยได้ได้รับความเสียหาย แล้วก็ประกอบว่าในช่วงเพาะปลูกเนี่ยเจอในเรื่องของภัยแล้งก็ทำให้ต้นมันสำปะหลังเติบโตไม่เต็มที่หัวมันมีขนาดเล็กค่ะ สับปะรดโรงงานก็ลดลงนะคะ เนื่องจากว่าปริมาณฝนน้อยก็ทำให้ต้นสับปะรดไม่สมบูรณ์และก็ผลมีขนาดเล็ก สินค้าสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือยางพาราก็ลดลงเหมือนกันค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าแหล่งผลิตที่สำคัญทางภาคใต้ได้รับผลกระทบจากเรื่องอากาศร้อนจัดฝนทิ้งช่วงเกิดภาวะแห้งแล้งนะคะ ประกอบกับบางส่วนก็ยังเจอในเรื่องของการระบาดของโรคใบร่วงนะคะ ในยางพาราก็ทำให้ต้นยางให้น้ำยางน้อยกว่าปกติ
อืม
ปาล์มน้ำมันลดลงค่ะ เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศร้อน แล้วก็ปริ ปริมาณน้ำฝนไม่เพียงพอ ทำให้ทะลายปาล์มไม่สมบูรณ์ ลำไยก็ลดลงค่ะ เนื่องจากว่าเกษตรกรในภาคเหนือมีการโค่นต้นลำไยที่มีอายุมากแล้วให้ผลผลิตต่ำ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปปลูกยางพาราแล้วก็ทุเรียนแทนนะคะ แล้วก็ในช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีเจออากาศหนาวเย็นไม่เพียงพอค่ะ ทำให้ทุเรียนเอ้ยลำไยขออภัยค่ะ
ฮะ
ออกดอกได้น้อยนะคะ แล้วก็ในช่วงติดผลก็เกิดในเรื่องของอากาศร้อนจัดก็ทำให้ผลหลุดร่วงค่ะ ในส่วนของสินค้าพืชที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีข้าวนาปรังเนื่องจากว่าในช่วงที่ปลูกอะค่ะ ก็ยังคงมีน้ำเพียงพอ แล้วก็ราคาข้าวอยู่ในเกณฑ์ดี ก็ทำให้เกษตรกรมีการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นนะคะ ในพื้นนาพื้นที่นาที่เคยปล่อยว่าง โดยเฉพาะในภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ แล้วก็กลุ่มผลไม้ค่ะที่เพิ่มขึ้น ซึ่งในไตรมาสที่สามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้ทางภาคใต้นะคะ ทุเรียนก็เพิ่มขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าราคาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ดีก็จูงใจให้เกษตรกรมีการขยายเนื้อที่ปลูกเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ต้นทุเรียนที่ปลูกในปี สองห้าหกหนึ่ง อะค่ะ เริ่มให้ผลผลิตในปีนี้เป็นปีแรก แล้วก็ในช่วงต้นปีอากาศทางภาคใต้ค่อนข้างเอื้ออำนวยนะคะ ทำให้มีการติดต่อออกผลมากขึ้นค่ะ มังคุดก็เพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
ตัวเงาะก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ไปที่สาขาปศุสัตว์ค่ะ ขยายตัวร้อยละ สี่จุดแปด นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองห้า หกห้า ตัวสินค้าที่เพิ่มขึ้นก็จะมีสุกรค่ะเนื่องจากว่าการควบคุมแล้วก็เฝ้าระวังโรคระบาดของกรมปศุสัตว์อย่างเข้มงวดแล้วก็มีการส่งเสริมฟื้นฟูการเลี้ยงสุกรของเกษตรกรรายย่อยอะค่ะก็ทำให้เกษตรกรมีการปรับตัวแล้วก็ยกระดับการเลี้ยงให้มีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ ราคาสุกรพันธุ์พันธุ์สุกรลดลงค่ะส่งผลให้เกษตรกรมีความเชื่อมั่นในการเลี้ยงสุกรใหม่เพิ่มขึ้นไก่เนื้อเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะเนื่องจากว่ามีการขยายการผลิตเพื่อรองรับความต้องการบริโภคในประเทศโดยเฉพาะในธุรกิจอาหารและก็การท่องเที่ยวนะคะ ตัวปศุสัตว์ที่มีผลผลิตลดลงก็จะมีไข่ไก่เนื่องจากว่าการปลดแม่ไก่ยืนกรงในช่วงที่ผ่านมาตามมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาไข่ไก่ให้เหมาะสมนะคะประกอบกับเกษตรกรบางรายเนี่ยมีการยกเลิกการเลี้ยงไข่ไก่จากต้นทุนการผลิตที่สูงนะคะ ก็ทำให้ผลผลิตทั้งประเทศลดลงน้ำนมดิบก็ลดลงค่ะเนื่องจากว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมบางส่วนเลิกเลี้ยงแล้วก็มีการปรับจำนวนโคในฝูงลงนะคะแล้วก็มีการปรับลดปริมาณการให้อาหารเพื่อลดภาระต้นทุนที่สูงนะคะ
ครับ
สาขาประมงขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า ค่ะ สินค้าประมงที่เพิ่มขึ้นก็จะมีกุ้งขาวเวนาไมเนื่องจากว่าเกษตรกรมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีนะคะก็ทำให้กุ้งมีอัตราการรอดดีแล้วก็ เกษตรกรบางส่วนมีการเร่งจับกุ้งเพื่อลดความเสียหายจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
ครับ
ตัวประมงที่ลดลงก็สัตว์น้ำขึ้นท่าเทียบเรือลดลงค่ะเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนประกอบกับ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตหลักของการทำประมงทะเลยังอยู่ในระดับสูงนะคะก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยออกเรือจับสัตว์น้ำลดลงนะคะ
อืม
สินค้าประมงอีกสองตัวคือปลานิลแล้วก็ปลาดุกก็มีผลผลิตลดลงเนื่องจากว่าแหล่งเพาะเลี้ยงสำคัญในภาคกลางอะค่ะลดลงเนื่องจากว่ามีน้ำน้อยอากาศไม่เอื้ออำนวยแล้วก็อาหารสัตว์ยังคงอยู่ในระดับสูงทำให้เกษตรกรเนี่ยมีการปล่อยลูกพันธุ์ปลาแล้วก็ลดรอบน้อยลงแล้วก็ลดรอบการเลี้ยงค่ะ ไปดูในส่วนของตัวราคานิดนึงนะคะ
ครับ
สินค้าเกษตรที่มีราคาเพิ่มขึ้นในไตรมาสที่สามเนี่ยก็จะมีข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังสับปะรดโรงงานลำไยมังคุดเงาะไข่ไก่น้ำนมดิบแล้วก็ปลาดุกซึ่งราคาสินค้าเกษตรส่วนใหญ่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นผลมาจากปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาดลดลงเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนนะคะรวมถึงต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นแล้วก็ความต้องการบริโภคสินค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็มีแนวโน้ม เพิ่มขึ้นค่ะตัวสินค้าที่มีราคาลดลงก็จะมียางพารานะคะเนื่องจากว่า จีนและก็อเมริกาซึ่งเป็นคู่ค้าที่สำคัญเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ชะลอตัวก็ทำให้ ความต้องการยางพาราลดลงนะคะปาล์มน้ำมันทุเรียนสุกรไก่เนื้อกุ้งขาวก็ มีราคาลดลงเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นการเติบโตในภาพรวมและก็รายสาขาการผลิตที่สำคัญค่ะ
อืมครับเรียกว่าจะถ้าเกิดแยกว่าอันไหนเป็นเพิ่มขึ้นอันไหนลดลงนี่พอจะบอกได้ไหมฮะคุณตาปี
หมายถึงว่าตัว
ตัว GDP ฮะ
อ๋อตัว GDP อะค่ะตัว GDP หลักๆเลยที่โตน้อยเนี่ยมาจากในส่วนของสาขาพืชเป็นหลักค่ะเพราะถ้าถ้าเราดูแล้วเนี่ย
พืชนะครับ เอลนีโญอืม
ปศุสัตว์ก็โตค่อนข้างเยอะประมงก็โตโตนะคะในขณะที่ตัว
อ่าฮะ
สาขาพืชมีหดตัวทำให้ตัวภาพรวมเนี่ยก็ก็โตได้นิดหน่อยค่ะ
ครับครับ
หลักๆก็เป็นเรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณน้ำฝนในในช่วงปีนี้ที่น้อยกว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงที่เริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกอะค่ะบางพื้นที่ประสบปัญหาในเรื่องของภาวะฝนทิ้งช่วงด้วยค่ะก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะหลายๆชนิดค่ะ
อ๋อ อืม ครับ ครับเอะถ้าอย่างนี้เนื่องจากว่าปรากฏการณ์ที่ว่าน่าจะเป็นเอลนิโญใช่ไหมฮะที่ทำให้เกิดผลกระทบขึ้นมา
จริงๆเอลนิโยอะค่ะในช่วงครึ่งปีแรกจนถึงไตรมาสที่สามเนี่ยภาพของเอลนิโยอะยังไม่ชัดเจนแต่ก็มีสัญญาณค่ะหลายๆอย่างว่ามีแนวโน้มที่จะเกิด
ไม่ชัดเจนอืม อ๋อ
ค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็เป็นปัจจัยหลักๆมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยนี่ไตรมาสไตรมาสสี่นี่จะเป็นทิศทางจะเป็นยังไงต่อฮะ
ค่ะ ค่ะสำหรับในตัวไตรมาสสี่อะค่ะก็มองว่าอาจจะมีทิศทางที่ทรงตัวนะคะคือไม่โตหรืออาจไปในทางลบเพราะว่าตัวสินค้าเกษตรที่สำคัญที่จะออกสู่ตลาดในช่วงไตรมาสที่สี่แล้วก็มีมูลค่าการผลิตที่ค่อนข้างสูงอะค่ะมีแนวโน้มลดลงไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวนาปียางพาราปาล์มน้ำมันนะคะลำไยมันสำปะหลังสับปะรดแล้วก็ตัวสินค้าที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นก็จะมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ
อ้อยโรงงานไก่เนื้อและสุกรนะคะซึ่งมีปัจจัยที่จะต้องจับตาเป็นพิเศษในช่วงไตรมาสสี่นะคะก็
อ้อย
เป็นเรื่องของภาคใต้ค่ะเป็นเรื่อง
อ๋อ
อิทธิพลของลมมรสุมเพราะว่าในช่วงไตรมาสสี่เนี่ย
ฤดูกาลใช่ไหมฮะอืม
ภาคใต้จะมีลมมรสุมร่องมรสุมอะไรพาดผ่านทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ก็อาจจะส่งผลต่อ
ใช่ใช่
การกรีดยางของเกษตรกรจำนวนวันกรีดยางลดลงค่ะในภาคใต้ก็คือตัวยางเป็นตัวสำคัญแล้วก็ปรากฏการณ์เอลนิโยค่ะที่อาจจะรุนแรงขึ้นในช่วงปลายปีก็คือในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือรวมถึงความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศและความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดการระบาดของโรคแมลงบางชนิดนะคะแล้วก็ต้นทุนการผลิตที่ยังคงอยู่ในระดับสูงจริงต้นทุนการผลิตทั้งพวกราคาน้ำมันราคาปุ๋ยต่างๆวัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้มีแนวโน้มลดลงแต่ว่าก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะเพราะนั้นก็ก็ยังส่งผลต่อการลงทุนแล้วก็กำลังซื้อของเกษตรกรรวมถึงปัจจัยภายนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนการสู้รบในตะวันออกกลางเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยไม่สามารถฟื้นตัวตามที่หลายๆสำนักได้คาดไว้ก็อาจจะส่งผลต่อเนื่องมาถึงการส่งออกสินค้าเกษตรของเราและส่งผลมาถึงตัวราคาและการผลิตในประเทศด้วยค่ะ
อ๋อครับ ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปัจจัยหลักๆจะเป็นเหมือนเดิมอยู่ซึ่งอันนี้คือสมมติฐานว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบช็อกโลกทำนองนั้นนะฮะคุณตาปีโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของพลังงานน้ำมันเนี่ย
ค่ะตอนนี้ ใช่ค่ะตอนนี้ตอนนี้สถานการณ์เท่าที่ติดตามเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่นะคะ
ครับ
ในส่วนของแนวโน้มทั้งปีหกหกอะค่ะทางสสกก็คาดว่ายังคงขยายตัวนะคะอยู่ในช่วง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เพราะว่าในช่วงไตรมาสแรกที่บอกไปแล้วค่ะครึ่งปีแรกโดยเฉพาะไตรมาสแรกเนี่ยโตได้ค่อนข้างเยอะนะคะก็ก็ยังคาดว่าทั้งปียังโตได้ในช่วง
ครับ
หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า ค่ะ
อืม ยังได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปเอาเป็นว่าถ้าตัวเลขออกมาระดับนี้เนี่ยจากเดิมที่เราเคยคาดการไว้นี่มัน มันมันมันขึ้นหรือมันลงยังไงครับคุณตาปีฮะ
ถ้าเทียบกับตัวเลขทั้งปีอะค่ะแนวโน้มปีหกหกเทียบกับไตรมาสที่สองยังคงเป็นช่วงเดิมค่ะคือ
ฮะฮะ
หนึ่งจุดห้า
ครับ
สองจุดห้า แต่ถ้าเทียบกับที่เราได้คาดการไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเราคาดว่าโต สองถึงสาม ก็มีการปรับลดช่วงนิดหน่อยเนื่องจากสถานการณ์ที่ทุกท่านทราบอะค่ะในเรื่องของสภาพอากาศในเรื่องของฝน ในเรื่องของ ภัยแล้งต่างๆค่ะ
อืมครับอ่ะเอาเป็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็มีจับตาดูเรื่องของราคาพลังงานกับเรื่องของอากาศนะฮะที่อาจจะแปรปรวนได้ต่อไป
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วแล้วปีหน้าเนี่ยพอจะคาดการณ์ได้บ้างไหมฮะเอาช่วงไตรมาสแรกก่อนก็ได้คุณตาปีฮะ
ไตรมาสแรกถ้าเทียบกับไตรมาสแรกของปีนี้คิดว่าน่าจะโตชะลอลงใช่ค่ะเพราะตัวสินค้าสำคัญในในไตรมาสแรกเนี่ยจะเป็นมันสำปะหลังอ้อยโรงงานตัวข้าวนาปลังพวกนี้ค่ะแล้วก็
ฮะฮะเอาสถิติ ครับ อืม
ตัวพวกปศุสัตว์ต่างๆไก่เนื้อสุกรต่างๆตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะโตได้แต่อาจจะโตไม่เยอะค่ะ
อ๋อครับเอ๊ะพูดถึงราราคาอ้อยนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ราคาอ้อยดีค่ะราคาอ้อยเนี่ยในช่วงนี้ ในช่วงปีนี้นะคะราคาอ้อยเนี่ยค่อนข้างดีค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมีคนไปปลูกเพิ่มหรือเปล่า
ค่ะเมื่อเมื่อเทียบกับปีแล้วใช่ค่ะเพราะว่าในเรื่องของผลผลิตที่ที่ลดลงด้วยอะค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของความต้องการใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยก็เป็นตัวดึงให้ราคาอ้อยยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ
ครับ อืมครับไม่น่าห่วงอะไร
แล้วก็เป็นเรื่องภัยแล้งของในประเทศผู้ผลิตที่สำคัญอย่างอินเดียอย่างบราซิลอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ อ๋อครับ
ก็ทำให้ supply ตัวอ้อยตัวน้ำตาลในตลาดโลกลดลงเพราะนั้นพอตรงนี้ลดลงอะค่ะก็จะทำให้ ราคาในประเทศสูงตามไปด้วย
ครับครับของอินเดียนี่ยังไม่เปิดใช่ไหมฮะ
ยังค่ะในในเรื่องอินเดียเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจำกัดในเรื่องของข้าวนะคะ
ยังปิดอยู่ ฮะ
ค่ะ
น้ำตาลล่ะฮะ
น้ำตาลนี้เอ่อขออภัยด้วยค่ะไม่ไม่ได้ติดตาม
ไม่ไม่ผมผมไม่แน่ใจเพราะผมผมผมรู้สึกว่าจะไม่อ้อยไม่ไม่น้ำตาลก็ข้าวสองอย่างเนี่ยเขาจะมีปัญหาของเขาอยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นข้าวค่ะเป็นข้าวเพราะว่าเขา
เป็นข้าวนะฮะอ๋อ
ค่ะค่ะ
ครับครับอ่ะเอาละติดตามกันเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณตาปีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณตาปีวัชรางกูรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงทำมาหากิน